บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม วันนี้ขี่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราชพี่น้องของปู่โคราช ของปู่โคราชก็แตกตรงแปดสามตรงๆเนาะพี่น้อง เลขบนมันออกเก้า สามแปดสองตัวก็คือสามแปดอันนี้คือบนส่วนล่างก็ออกเก้าเก้า ปู่โคราชแตกตรงๆพี่น้อง แต่เลขวิ่งรูดบ่เข้า หนึ่งกับสองบ่เข้าบ่มีมา ส่วนจับคู่นี่ก็คือเข่าตรงๆพี่น้อง สามแปดตรงๆของปู่โคราช เอาเข้ามาตามกันต่อ วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่โคราชได้อพี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวถามแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเบิ่งแป๊บหนึ่ง เบิ่งแป๊บหนึ่ง ตัวหนังสือปูมันหน่อย วันพุธ ยี่สิบเอ็ด หก เจ็ด แรงพี่น้อง สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา ปู ปูโคราช วิ่ง รูด บน ล่าง วิ่งรูดบนล่าง ห้า วิ่งรูดบนล่างห้ากับหก ไม่มีตัวเน้นบ่มีตัวเน้นได้อพี่น้องได้อบ่มีตัวเน้น ส่วนจับคู่ จับคู่บนล่าง สี่หก ห้าหก หกหก สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สี่สอง ห้าสอง หกสอง บ่มีตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ สี่หก สี่เก้า สี่สอง ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง หกหก หกเก้า หกสอง มันมีตัวเน้นมันมีตัวเด่น บนล่างไปกลับ งวดที่แล้วมันเข้าตัวตรง แต่เราก็ต้องกลับไปน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ มีหกคู่เว้ยเก้าคู่เก้าหางบนล่างไปกลับของปูโคราช อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปูโคราช วิ่งลูดบนล่างห้ากับหก ส่วนจับคู่ก็มี สี่หกห้าหกแล้วก็หกหก สี่เก้าห้าเก้าหกเก้า สี่สองห้าสองหกสองไม่มีตัวเด่น เอาแคปหน้าจอครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง กันบ่มักก็ผ่านไปตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เฮาก็พิจารณาเบิ่งกันให้ดีก่อนสิลงทุนเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดก็ จังว่ามื้อแลงนี่พี่น้องสองทุ่มครึ่ง กราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผมที่ให้แนวทางลาวพัฒนามากกราบขอบพระคุณหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮามันๆแห้งๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน ให้จะเจ็บอย่าไข้จะจนเด้อเงินไหลนองทองไหลมา เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ้านเฮาให้โชค คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ของปูหาเจ็ดแปด คลิปหน้านี่สิเป็นของปูหาเจ็ดแปดพี่น้องเอา ค่อยติดตามค่อยเบิ่งกัน เพราะว่าของปูหาเจ็ดแปดก็เข้าเก้าเก้าเนาะพี่น้องเมื่อวันจันทร์เข้าเก้าเก้าของปูหาเจ็ดแปดเอาค่อยเบิ่ง ค่อยติดตามกัน ถ้าเบิ่งกันว่าปูจะให้มาตัวใดเอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม